ค่ะแบบมามาเล่นเรื่องนี้หลายคนก็คือแบบว่าจับตามองเหมือนกันเนาะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะตลกแล้วก็น่ารักแล้วก็สดใสมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราอยากมาลองช่องนี้ดูเพราะว่าเราเราชอบผู้หญิง <laughs> หมายถึงว่าเราเราชื่นชอบแบบชอบมองสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ด้วยแล้วมันแบบมันมีความแบบว่าเอ้ยแบบตามันสดใสอะค่ะพี่เวลาเรามองไปแล้วเราเจอแต่สิ่งสวยๆงามๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม เออ อืม อืมอืมอืมมันมัน challenge ตัวเองตัวเองยังไงบ้างคะ
คือหนูว่าก็จริงๆก็เหมือนกับที่เราเคยเล่นมาปกติอะค่ะแต่ว่าแค่เรารู้สึกเรา enjoy
อืม
<laughs> เรา enjoy แล้วเราก็รู้สึกมันเขาก็เหมือน partner ที่ดีคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เป็นหลายๆอย่างค่ะ
อืมมันเหมือนเราสบายใจไหมพอเราได้แบบมาร่วมงานกันอะไรเงี้ย
ก็สบายใจอยู่แล้วแล้วก็ด้วยแบบมาเจอน้องอะไรเงี้ยน้องก็สอนอะไรเราหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบน้องมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นแบบไม่เหมือนกันทำให้เราต้องแบบปรับตามน้องไปเรื่อยๆ
อืม
react อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเรารู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคเขาเล่นมาแบบนี้เรารับมาแบบนี้มันก็จะไม่เหมือนกันสัก take อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกไม่ง่วงดีค่ะ
อืมถามความรู้สึกใครเขินกันมากกว่ากันเอาซีนแรก
หนูแรกแรกแรกหนูหนูเขินมากนะแต่หนูเก็บอาการไม่รู้ว่าพี่ก้าวดูออกไหมอะไรเงี้ยหนูเป็นคนเก็บทรงเก่ง
ๆอืม เออ อืม
แล้วก็เก็บไว้ในใจว่าเราตื่นเต้นเออนั่งคือน้ำลายอ่ะแต่เก็บทรงไว้แต่เก็บทรง
เขาเป็นคนหน้านิ่งแต่ว่าเขา
หน้าหน้า
อืม
เขาน่ารักอะค่ะแบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาเล่นแบบแต่เวลาพอเขาหน้านิ่งแต่เวลาเขาเล่นจริงๆอะเขามีความน่ารักในเอ็นดูมันทำให้เราอะ
นิ่ง
อืม
รู้สึกรักเขาทุกครั้งเวลาเราเล่นกับเขาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ็นดูรู้สึกแบบเด็กคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเขินที่สุดคือตอนเขาแบบมี react react ไงคะอ่ะแต่ละคนเขินอะไรกันและกันรอยยิ้มสายตาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบแบบขี้แกล้งค่ะในในฉากนะคะน้องเจนเขาจะแบบขี้แกล้งแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอะ
อืม
take นี้อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมันเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเหมือนแบบ
อืม อ่า
teasing เราอะเราก็แบบรู้สึกแบบจั๊กจี้ <laughs> ค่ะ
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้ตอนนี้ทั้งสองคนยังเขินกันอยู่ไหมคะเข้าฉากกัน
ไม่เขินละ
เออ
ไม่เขินละ
อ่ะงั้นโชว์เลย
<laughs> ไปญี่ปุ่นด้วยกันมาค่ะก็เจอทั้งแบบความเย็นเจอเอ่อแรงกดดันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องทำเวลาด้วยด้วยเวลาที่แบบ
อืม
strict ของทางประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะเราก็ทำให้เราอะต้องรีบทำเวลาแล้วก็สามัคคีกันเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนที่เราเจอแรงกดดันเราสองคนคุยกันยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็จะจับมือกันแล้ว
จับมือกัน
อืม ไปแล้วก็ไปกัน
ไป ไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาเขาไม่ทิ้งเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาก็ยังแบบเหมือนช่วยเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือเป็นเลิฟซีนที่เยอะที่สุดในชีวิตของทั้งคู่
ใช่ เยอะมากจริงๆค่ะเยอะมากจริงๆจนแบบบางทีหนูก็หันไปถามว่าแบบเฮ้ยปกติเขาเล่นเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันยังไงอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ แล้วทำไมเราถึงแบบ ลุยไปกับมัน ได้ขนาดนั้นคะ
เพราะพอ สบายใจด้วยค่ะหมายถึงว่า คือปกติหนูจะไม่เคยเล่น love scene เลยปกติอะข้างนอกอะไรเงี้ยแต่พอแบบถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอะหนูหนูหนูอะส่วนตัวรู้สึกว่าหนูสบายใจมากกว่าแล้วก็ยิ่งเป็นพี่ก้าวด้วยก็ยิ่งแบบโอเคเราแบบ
อืม อืม
เหมือนเราสบายใจอะเราเราก็เลยโอเคกับแบบเออเล่นหลายๆซีนก็ไม่เป็นไร
อืม อันนี้อันนี้จริงๆนะแบบเวลาเห็นน้องเวลารับงานอย่างเงี้ยน้องก็จะค่อนข้างแบบ แบบ protect ตัวเองแบบระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้น้องเขาก็สปิริตมากๆแบบเล่นเต็มที่แล้วก็รู้สึกซับรู้สึกสบายตัวมากกว่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเราเข้าใจในมุมกล้องแล้วก็หลายๆ
อืม
cut ของทางผู้กำกับพี่บิวด้วยเพราะว่าด้วย mood หนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบถ้าเรารีบๆทำมันก็จะไม่ไม่ไม่สวยงามแล้วก็ไม่ได้อารมณ์คนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก่อนจะถ่าย
อืม
love scene เรามีคุยกันไหมคะว่าแบบได้ได้แบบมากประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆช่วงแรกเราก็มีตกลงกันนะคะก็ถามแบบ consent น้องก่อนว่าเออน้องแบบได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เอ่อพอมันเป็น love scene มันไม่ใช่ sex scene อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมีแบบ เลเวลที่จำกัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เตรียมรับกระแสคู่จิ้นเลยไหมคะ
อุ๊ยสาธุด้วยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนชอบคือ
อยากให้ทุกคนชอบเนาะ
หนูหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้ดูแล้วแบบ feel good มากๆมันมัน
ใช่
อืม
ทั้งแบบมีความ comedy แล้วก็จะมีความดราม่าแต่ว่าในดราม่านั้นก็ยังจะตัดเลี่ยนด้วยแบบ comedy เสมอด้วยตัวละครของหนู ที่เล่นไม่เหมือนกันสักเอง
น่ารักน่ารัก
อืม
เตรียมเตรียมตั้งแฟนดอม
แล้วเออแฟนดอมตอนนี้ตั้ง
เตรียมตัวยัง
ต้องตั้งชื่อไหมคะ
ชื่อไว้หรือยัง
โอ้ยต้องตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ด้อมหนูเองหนูยังไม่มีชื่อเลยอ่ะแบบอยู่มานานมากก็ยังไม่เคยมี
นี่ไงดอมคุณ
ก็ดมชื่อเราไปเลย
มีด้อมไว้หรือยัง
ตั้งชื่อไว้เลยงั้นงั้นขอแบบคอมเมนต์ได้ไหมคะว่าชื่ออะไรดีให้แบบ
เอ
ให้
ลองส่ง
อ
แฟนๆช่วยตั้ง
เข้ามาดูแฟนช่วย
ให้ช่วยคิด
ถ้าถ้า
คิด
อืม
ถ้าเราจะตั้งเราจะเป็นแบบ
ถ้าเป็นชื่อเราอ่ะเออ
อะไรดีแบบเอาอะไรขึ้นมายกอะไรขึ้นมาให้แฟนๆแบบเป็นแนวทางสิ
เอออะไรดีอะไรดี ก้าวขึ้นก่อนหรือเจเจขึ้นก่อนชื่อไหนขึ้นก่อนดี
เออ
เราเรามีความสลับกันนะคะหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มรู้จักกันแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบอ๋อน้องคนเนี้ยคุยเราคลิกเพราะว่าน้องเขาไม่ไม่ girly จนเกินไปหมายถึงว่าน้องเขาไม่ได้หวานจนเกินไปเขามีความแมนแมนอะไรบางอย่างลุยๆอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วค่อนข้างคลิกเลย มันก็เลยมีความแบบ
อืม
คนก็เลยจะแบบสลับไปสลับมากัน
อืมแล้ว
สลับชื่อ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแล้วแต่ถ้าวันวันไหนหนูใส่หวานก็จะดูหวานแต่วันไหนหนูใส่เท่ก็จะดูเท่แบบก็พี่ก้าวก็เหมือนกัน
เออ ตอนเนาะตาม mood ตาม
อืม
feel inner มา
ตาม inner มา
แล้วแต่วัน
แล้วเขามี type หมาเด็กขนาดไหน
เขามีความ
แต่หนูอะรู้จักหนูไม่ใช่หมาเพราะว่าหนูเป็น
อุ้ย
ว้าย
introvert
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าหนูเป็นแบบหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยแค่กับเขา
เป็นแมว
เออ
เป็น
เป็นแมว
เป็น
แมว
หรือ
แมวเห
น้องเลือก
เป็นแมวไง
รอ
เจ้าของ
เออแล้วเป็นแมวพันธุ์อะไรดีกว่าพี่ก้าวน้องเป็นพันธุ์อะไร
เออ พันธุ์อะไรพี่ก้าว
อุ้ย
เขาจะมีหลายไทยไงเออ
เออมีหลายพันธุ์นะ
โอ้ย
ก็มีมีแบบชิวาว่าบ้างมีโกลเด้นบ้าง
แต่ แต่เขาอยากเป็น
อุ้ยพันธุ์นี้เป็นแมว
เป็นแมว
แมว
เหรอ
เขาอยากเป็น
เปอร์เซียเปอร์เซียอยู่
หรอ
แมว
แล้วคะ
มันจะเป็นแมวอะไรอ่ะ
มาอยู่พันธุ์อะไร
เป็นการ shorthair
เออ
ก็ได
ได้นะ
เธอจะเป็นอะไร
้ ชอบตัวนั้นที่มันสีขาวๆและตาฟ้าชื่ออะไรไม่รู้
เปอร์เซียเหรอ
เปอร์เซียบ้าง
ขนปุยปุย
แต่อันนี้ก็เย่อหยิ่งเกิน
เออ
เนาะ
ซามอยเหรอ
มวย
แล้ว
ซามอย
หมา
มาสีขาวซามอยมันซามอย
จะให้หนูเป็นหมาให้ได้เลย
เขาอยากเป็นแมว
เขาอยากเป็นแมว
ไข่ขาวเปล่าลูก
พี่ก้าวจริงๆเขามีมีทายความเป็นหมาหรือเป็นแมวมากกว่ากันเป็นขี้อ้อนหรือเป็นแนวไหน
จะวันนี้
เขาสลับสลับถ้าวันไหนเขาแบบมีความห้าวๆก็จะมีแบบน้องหมาขี้เล่นนิดนึงแล้วเขาก็จะมีความห่วงเจ้าของก็จะเป็นแบบเหมือนชิวาว่าเวลาเจอพี่แยมพาพี่ไมค์ในเรื่องเขาจะแบบชิวาว่าอ้าว
เออ
อย่างเงี้ย แปลก
แปลกๆอยู่นะ
แล้วแล้วอย่างเจนนี่เขาเป็นพี่คนสวยแบบไหน
โอ้ยพี่คนสวยเหรอพี่คนสวยแบบ คนสวยอ่ะ
ๆเอ้ย
เอ้ย
คือมันมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากคำนี้คือคนสวยคือต้องพาดพาด
โอ้
พี่ก้าวคนเดียวเลยเขาคือนิยามของคนสวยร้อย
เออ
โห
เปอร์เซ็นต์เ
เออ
เราเองก็สวยนะ
เออคน
โอ้ยแต่แบบสู้เขาไม่ได้
เอ้ ยสวย
เออ โอเค
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้มีนักมอบดอก